เมื่อวานได้ยันไอ้ปืมด้วยน้องเมล
มาครับ วันนี้จะมาฆ่าความคิดคิงกันนะครับ
อืม
ต้องดูพูดต่อให้กูพูดต่อ
ตอนนี้พวกเราไปญี่ปุ่นมาครับ
วัน
พวกเรามีของมาฝาก
เรามีของมาฝากคือหมอนไอรอน
คือ หมอน
หมอนไอรอน
แมน
อเมริกาและหมอนอเมริกาครับ
แมนกับหมอนทอ หมอนอเมริกากับหมอนอเมริกา
อืมถ้าอยากได้หมอนไอรอนแมนให้กด subscribe กับกดไลค์ครับ ส่วนได้
ครับ
ส่วนได้ อืมส่วนอยากได้หมอนอเมริ
หมอนทอ
หมอนทองนะคะให้
ให้กดแชร์
ให้กดไลค์
กดแชร์กดแชร์แล้วก็ไปกดไลค์คลิปไหนก็ได้
กด แล้วก็คอมเมนต์ คอมเมนต์
ใน เฟซบุ๊ก ของปังปอนนะครับ
คนรวย คนมึงรวยครับ
กดเพลง กำลังมันอยู่เลย บอลลงปื้มเพลงที่กูบอก
มาเตรียมเพลงต่อไปห้านาทีบรรลุธรรม
ห้าที ห้าทีบรรลุกรรม
โอเคเอาห้านาทีบรรลุกรรมเร็วเปลี่ยนเพลงแล้วเอาห้านาทีบรรลุกรรม อืมห้าสิบสิบสิบ
ไปนะครับตอนนี้จะมา คุยห้าที ห้านาทีบรรลุกรรมเลยเนี่ย ห้าทีบรรลุกรรม
ก็ใช่ไงนี่มันรู้ครับ
กรรมกรรมไม่ใช่ทำ โอ้ยนี่นาทีบรรลุกรรม อืมไอหมาบ้า เอามาใกล้ๆเร็ว
แม่ต่อไปมึงเป็นคนเดียวนะจะเล่นเกม
เริ่มเล่นเรือเรือด้วยกัน เล่นเรือเรือด้วยกัน
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับก็คือคุณพลัม
พลัมมีขี้แตกคาบ้าน
พลัมไม่ขี้แตกนะครับ
คิดแต่ของ
โอ้ครับ
นะครับคนนี้ทำมันพลัมนี่ขี้ไหล
เอาวางลงด้านล่างดิ
จนเย็นชา เพื่อเลยพูดว่าผมจะไม่เลิกยา แล้วก็ไม่ทิ้งมัน
หมอนี่พูด ไม่ต้องถามนะ เราไปเอากระทะนี้มาจากไหนก็
กับเพื่อน
เดี๋ยวนี้ครับอันนี้เข้าสู่เทศกาลฮาโลวีนนะครับก็เลยเปิดเพลงนี้ครับ
สุดท้ายสุดท้ายจะแตกมัน ผมจะเลิกวันนั้นได้ละเลยทิ้งไปเพราะเลยกำมากักตุนไว้ โทรไปลองดมมันเลยไหล ทำตาเยอะแบบนี่แสดงไม่ธรรมดาเองโดดมากัญชาที่เดิมมาหรือไงขอแนะนำให้เองลองเลิกดูจะรู้ว่าดียังไง
จ๋า อาถึงวินมาไหนลองลอง
แน่ลองเอลองหยิบปากกาหรือดินสอสองวีเอามาให้ผมเดี๋ยวนี้เลย
ฟังมาสัก ไม่ขาด และปากกาเอซี
กระดาษ เอ สี่ ทำ มีไฟให้ดีแน่ผมเอง
โย
ดืนไวนิยมเป็นใหญ่เลยไหมที่ต้องเตะมาทุกสรรพสิ่งขึ้นมาเลย
สิ่งเกิดขึ้นมาแล้ว
ต้องล่ามากิน สุดท้ายก็ต้องทำ
รับ
คือเลยมีน้ำตา
มีไข่ดาว
มีไข่ดาวข้าวมันไก่พิเศษเฮ็ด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 แล้ว
ต่อไปก็เอาเพลงเดิมเลย ขี้เกียจเปลี่ยนเพลง
เพลงแนวข้าวคือธุรกรรม
คุณตัวที่สองเลย
ฮะ
คุณตัวที่สอง
หนึ่ง
ที่ศูนย์
เออแสดงว่าไม่เอา
คนที่ศูนย์อยู่ข้างหน้าเลขหนึ่งไง
ไม่
แล้วคนที่สามก็ได้ เธอไปลองดมมันเลยไหนทำตาเยอะแบบนี้แสดงไม่ธรรมดาเองโดดมากระชาพี่เดิมมาหรือไงโอ้เนดาแค่ได้ทดสอบดูจะรู้ว่าดียังไง ให้เองลองเถอะ ห้านาทีที่พบมีละ ตรง นี่นาที แล้วเขาไฟไอรีไฟให้ดีแล้วเจอหมอนิ่งมูตั้งสองตัว
พูดตัง ตัว
ที่ต้องเตะมาทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้น
เกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วทุกต้องเตะมา ถ้าใครไม่เตะมา มาริโอปากกอนลาม ไม่ว่าอย่างไง
ก็ต้องลืม
คือยามา
เอาบ้างจริงๆมาแล้วตัวนี้
ตัวแรกเว้ยของเขา
เอาจริงๆตามกูมา นั่นคือลูกน้องกู
เอ้ยมันคือตัวของกู อันเนี้ยถ้ามัน drop ดาบให้กูนะ
ชิบหายแล้วครอบครัว
ถ้าด้านล่างปุ๊บอย่าขึ้นไปด้านบน
ทำตาเยอะแบบนี้นะ
ขี้เกียจบิน
เห็นเข้าไปเต็มเบ้าตาเด็กชาย
อ้าตายแล้ว
เลิกลา ไหนวะ
เฮ้ยอย่ามาดูของเขา
กิ้งคิงตายยัง
อย่ามาดูนะครับพี่น้องครับอย่ามาดูครับ
ปิ้งคิงกิ้งคิงกิ้งคิง เอามาใกล้ๆเลย
ทน
แม่งไม่ดอกเพี้ยเลย
ไว้ ต่อไปตากู
ไอ้เหี้ยตัวที่สอง
นี่ตัวกู ทำตาเยอะไหมก็ได้
ถึงว่าล่ะตัวอะไร
แม่หน้าตาคนแก่ที่หายเลย
ไอ้เหี้ยบอล
อะไรอะมึง
อันนี้ตัวกู
กูได้ฆ่ามึงไอ้สัตว์
ก็ช่วยฆ่าไง
มึงฆ่าคนเดียวไหม
ไม่ไม่ไม่
เห็นไหม
เข้าไปหนู
เตะมามา ผมเตะมาตายคาตีน ชายเลนยา
ไอ้เหี้ยมันไม่กินไง
แล้วก็พูดว่า
เช้าแล้วนะ
ดูดไหม
โอ้
คะ
ครับ
ย
อยาก
แม่ง
ให้เธอกลับมา ผมเลย
ถ้ามึงร้องแบบนี้มึงไม่ต้องเล่นไปเพิ่ม
สา ใจในชา เธอเลยพูดว่าผมจะไม่เลิกยาแล้วโอคาม
โอคำยังไง บายบายครับจบคลิป
ทำตายคนเสมากสุดท้ายจะติดมันผมจะเลิกวันนั้นได้ดันเลยทิ้งไปเธอเลยกำมากักตุนไว้ เธอไปลองดมมันเลยไล่เฮ้ยสะบัด เยิมแบบนี้แสดงโอ้คาม กัญชาที่เดิมมาหรือไงขอแนะนำให้เอาโลดดูจะรู้ว่าดียังไง ปากกาหรือดินสอสองบีเอามาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยกระดาษ เอ สี่ ให้ผม จะเท่าไร มันให้ดีให้พวกเรา เฮียเราไม่เป็น วันนี้จะมาฆ่าโอคามนะครับแล้วเร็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 ว เหมือนมาริโอโดมาโกเชียด ถ้าของเอามาให้กูนะสัตว์ไอเฮียสัตว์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 ไอเฮียสัตว์เฮีย ไอ้ไหนถ้าได้ของมาให้กูเด้อ
ใช้แวมไพร์ไหนดูดเลือดเอาก็ได้
ทำไมคนเสมาสุดท้ายจะแดกมัน
ในคนที่มาแค่ใจ คน
ถ้าตีกูไม่เข้า
โอคันตัว
โกกากมาก
ก็ใช่ไงโอคำกาก
ตอนแรกกูรอดแต่ละขวดได้เลย ร้อย
ไม่หิวเลือดแค่ครั้งละเดียวเองนะ
เด็กกูได้ขอทั้งหมดมาว่า
ไม่หมดได้
นี่ไงกดให้ท่านเว้ยกากมาก
เฮ้ยให้ลูกเพิ่มดูก่อนนะถ้าเป็นยังไง
เฮ้ยเพื่อนมาดูกดให้ท่านนี่แหละบอกมันได้
โอ๊ะกากไปแล้ว
ก็บอกแล้วไง แม่ตอนแรกแม่งไม่รู้จากกดให้ท่าน
อันนี้ตัวกูนะ
เออเพราะกูคนแรกเลยแล้ว ของปื้มคนที่สาม
อันนี้กูอัญเชิญมาฆ่าเล่น
ของกูจะใช้ก่อนให้ท่านเล่นเฉยๆมันกากแล้วก็เลยใช้เล่น
ได้โซ่ไหม
ได้
โซ่ไบไง
เฮ้ยพวกมันฆ่าพวกมึงฆ่าเสร็จแล้วฆ่าอะไรวะนี่ไง ไอ้เหี้ย
อ่ะพูดเรา
ไอ้มาคนตีนกูทำไม
โซ่อไบเว้ย
ไอ้เหี้ยว่ะเฮ้ยก่อนนี้อยากได้วะ
ขอกิจกรรมแล้วเนาะ
กูขอได้ไหมโปนก่อนเนี่ย
กะเจดีเฟสก่อน
ไม่เป็นไรแค่เล่นเฉย เฮ้ยเอามาอย่าง กูข่าว วันนี้ผมเป็นแจ็คพอต
เป็นแจ็คพอต อยาก
ไอ้ต่อมึงเปื้อม
อันนี้กูเป็นคนเรียกเลยนะตัวเนี้ย
กุย
กูกูเด้งกูเด้งเก่งดูกูกูเด้งดู
ด้วยนะครับผม
ขอเลิกลาไปเท่านี้นะครับ